บุรพันธ์ตบพ่อ
เสียงเพชร
มันหมายความว่ายังไงกันพี่
ที่เหตุการณ์เป็นอย่างนี้เพราะว่าเรื่องครั้งเก่านะมันมีมา ความเป็นมาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่งองค์แสงไตรภพเนี่ยออกไปทำศึกกับเมืองเชตวัน เมืองเชตวันน่ะ มีแม่ทัพออกมารับศึก แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียว มีลูกติดมาด้วยมือหนึ่งกำดาบอีกมือหนึ่งอุ้มลูกเข้าต่อสู้กับกองทัพ ขององค์แสงไตรภพ แม่ทัพคนนั้นกำลังจะเสียท่า เลยเอาลูกของตัวเองเนี่ยไปยัดไว้ในโพรงไม้ พอพระองค์ท่านเงื้อดาบจะฆ่า ได้ยินเสียงเด็กร้อง สั่งให้ทหารเนี่ยออกตามหาหาไปหามาไอเด็กคนนั้นเนี่ย ที่อยู่ในโพรงไม้น่ะ พระองค์ก็ไปเจอเข้า สืบไปสืบมาจึงรู้ว่าไอเด็กคนนั้นเป็นลูก